เจ้า อืมหลังจากเรากินกาแฟแล้วก็ใส่เพิ่นไปแต่งกินบัดนี้วะ
เป็นทุกอย่างเลย
ผักก็บ่ได้ ฮะ
เป็นทุกอย่างเลย
แท้หวะเป็นทุกอย่างหวะ
พัง พัง
โอ้ เป็นเบิดทุกอย่างแต่พังเบิดบัดบ่เว้าดีเนาะเออ
บ่เว้าบ่ได้หัวเลย
อืม แต่ว่าอาหารสวยน้องคิดว่าน้องสิเฮ็ดหยังให้อ้ายกิน
เอาเป็นอ่ารักษาสุขภาพสำหรับครัวค่ะ
หือ อืม ขั่วผักเนาะ
เออ
อ๋อ แสดงว่าน้องเฮ็ดขั่วผักเป็นอย่างเดียวเฮ็ดนี่ดีก็ยังดีเด้อบ่แม่นต้มไก่อะน่ะถ้าต้มไข่นี่แฮ่งคักเลยนี่น่ะ
บ่แต่ทุกอย่างต้องใส่หม้อ
ฮะ บ่ได้ใส่ใจ
ใส่หม้อก่อนจึงใส่ใจเครื่องปรุงคือใส่ใจ
ว่า
ถ้าถ้าผัดอ่ากลางอากาศน้องคือสิเฮ็ดบ่ได้
แน่โอ้ยมื้อนี้ข้อยถือคนแล้วมื้อนี้นะข้อยมาถือคนแล้วมื้อนี้นะ เออทุกอย่างมันต้องใส่หม้อได้ล่ะ อ่าคันใส่ใจนี่บ่ได้คันใส่ใจนี่เปียกเบิด ต้องใส่หม้อผัดทั้งอากาศก็บ่ได้เด้ล่ะโอ้ยเนาะ น้องข้อยนี่พิลึกหลายเจ้าเดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิเบิ่งเพิ่นแต่งกินขั่วผัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมอ้าวตำจอก
ผักก็ผักธรรมชาติเด้อ
เด้อผักธรรมชาติอีกได้อืม
บ่ใส่ยาพิษ
อืม
ใส่เสน่ห์ก็หอม
อันนั้นแหละยาพิษ ใส่เสน่ห์แหละยาพิษเลย อืมพิษยางแห้งเลยตอนนั้นน่ะ
ว่าเสน่ห์
เออ
ป่า
เออพิษยางแห้งเลยน่ะ
ก็มี
อืม มนต์ปัง ไอ้มนต์ปุก
ใช่
อ่าตรงนี้ติดเป็นเงินได้ ตักซิดอีกโอ้ มาแต่งกินมาแต่งกิน
อันนี้จุดไฟแล้วก็นะ
ฮะ
เปิดตรงนี้
พี่เบิร์ด
สวย
ตกลงแล้วเชฟคนนี้พี่ train มาอย่างดีหรือเปล่าเนี่ย
ใช้ได้ฮะ
ฮะ
ใช้ได้เลย
ใช้ได้ใช้ใช้ไปไหนบ้างอ่ะ
อ่าที่ ไม่รู้เหมือนกันนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวจะจุดให้
อ๋อดี เชฟเบิร์ด ก็เป็นอ้ายใหญ่ที่คุ้นเคยและฮักแพงกันมาโดน กับพ่อพ่อเพิ่นอยู่นี่อีกโลกมันกลมไปไสกับพ่อ
อืม
อ่า อ้าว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  นี่
นี่
เอามาดู
เดี๋ยวน้ำมันใส่นะ
น้ำมันสายเอาตกลงแล้วพี่จะทำหรือให้น้องเขาทำเนี่ย
ใส่ก่อน ไม่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเทศก่อน
ฮะ เอาเทนก่อนโอ้ยมันจะไปได้ยังบ่ตุ้ม
ร้านนี้ ร้านนี้อาจารย์นี่หน่อย
ฮะ
เดี๋ยวนะ
กระเทียมกระเทียม
กระเทียมกระเทียม
เออกระเทียมอยู่ไหน
อ่าที่ไหน
โอเค อันนี้โอเคนะนี่เครื่องปรุงอยู่นี่เนาะเออ
อ่าโอเค อ่าเครื่องปรุงอยู่นี่ อ่าเปิดแก๊สหรือยังแก๊สแก๊สเปิดหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่น้ำมันก่อนเปิดเปิดเปิดแล้วครับผม
เออ
น้ำน้ำมันอยู่ไหนเดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนไหน อ้าวเฮ้ยบอกน้ำมันท่านได้ใส่จะใส่กระเทียมอยู่ไหนนี่น่ะ
พร้อมแล้ว
น้ำมันน้ำมันใส่
โอ้ยอ้ายสิได้
เอา
นี่ก่อน
กินอยู่บ่น้อมื้อนี้เนาะ
ได้กินได้กินรับประกัน
รับประกันกินแล้วเบื่อซัดลงกันดีกว่า
ปลาน้ำมันไปใส่แล้วถึงนา
เอาไปน้ำ
ตั้งงัดตั้งงัดโอ้มี
ดี ทั้งงัดทั้งงัดเลย
มีผู้ช่วยหลายได้มือนี่นะ
เออ
โอ้กระทะฮ้อนบุดๆแล้วอืมเอาอันนี้นี่ทางหลังนี่
เอาน้ำมันใส่
อ่าน้ำมันใส
อ่าใส่
นะอ่า
อืม อ่าพอ
เออ
อืม
โอ้
เออ
เทรนมากับมือเทรนมากับมือ
กระเทียม
เอาดูกระเทียม
เดี๋ยวกระเทียมหายไปไหนตรงนั้นนะจ๊ะนี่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 
เอามึงมึงเจ้าเจ้าตักมาใส่นะมึงเจ้าน่ะ โอ้ยตักมาแล้วเมื่อกี้น่ะ
อืม อ่า
อ่า
เอา
จวดจวด
จวดจวดเอา
จวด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 
พัก
เอาพอแล้ว
ปึ๊บเฮ้ย
เอา
ไฟมันยังไม่แดงเลยพี่ โอ
โอ้ยเอาไปเดี๋ยวเอาแดงหน่อยไหมเอาเปลี่ยนหน่อยไหมเอาแดงแดงหน่อยไหม
้ เออได้แล้วอย่างนี้ก็โอเคแล้วขออย่างเดียวอย่าเบื่อกันแล้วกันวันนี้
โอเคอ่ะฮะ จะเบื่อแล้วกันนะ
เออ โอ้โอ้เปลี่ยนนัวจะใส่หลายแม่
ใส่ลายใส่ลายใส่น้อยใส่
เอ
โอ้ใส่
น้อย
อ
หลายเสียบหลายน้อยเสียบน้อย
อืม
นี่
นี่
ปั๊บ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 
ได้แล้ว
จาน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 
จาน
จานอยู่ไหนจาน
เอาเพิ่มไปหลายจาน
จานอยู่ไหนจานอยู่ไหน เออ
เออ
โอ้ยตกลงเลยไฟครัวกันแท้เลยนะ ฮะ โอ้ยเชฟตัวจริงอยู่นี่ ป๊าดมีแต่น้ำมันบาทนี่ขัง โอ้ย
บำรุงบำรุง
บำรุง
ลง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติคนจ่อยๆนี่
พิเศษใส่ใจ
อยู่ที่แน่
อืม
มันมาใส่ใจง่ายพี่ เบิ่งแน่เบิ่งเบิ่งเนี่ยนี่เนี่ย บักกะลายลงไปเหลือหน่อยซ้ำนี่เวลากินน้ำพ่อเมื่อกี้น่ะ
เห็น เห็น
หืม นะ เวลากินว่าเมื่อกี้น่ะ
บอกไปเลยละ
เวลากินอ่า
เห็นให้เห็นตั้งกินให้เห็นนี่แหละ
เอาเอา โอ้นี่ ไม้ทูไม้ทู มันกินอยู่นี่บ่คากเลยผมว่านั่งกินอยู่นอกนะ
ไปไป
เออยกมาสนะว้ามันต้องแนวนั้น
ขอเข้าได้บ่
เออฮะ
ขอเข้า
เออเอาเข้าพ่อม ไปซิมไปซิมไปซิมมันสิรอดผมมันนี่เฮ้ย
ต้องรอ
มันต้องรอดแหละมันต้องรอดแหละมันนี่
บ่ไตพังก็ไตไว้
อีกแล้วเนี่ยเบอร์สิบสามตัวนี่ก็ดีอ่ะนั่งพี่นั่งพี่นั่งพี่ อ่า
เมนูธรรมชาติเก็บมาใหม่ๆ
เก็บมาเก็บมาใหม่ๆ อ่าเราไปทั่วอันเดียว ที่กินอะไรคนสองคนไปทั่วอันเดียว
อ๋อ ไอซิมก่อนก็ได้
มาไอซิมก่อนเนาะ เออแสดงว่ากันมีอย่างไอตายก้อนนี่นี่
บ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บ
โอ้บ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บ มันก็ต้องลองอ่ะ
ใส่เครียดเด้
อืมแต่เราไม่ได้กินได้มื้อนานบ่ อืม
เหมาะแก่คนไดเอท
เหมาะสำหรับคนไดเอท
ผัดไหมบ่
ผัดประกวดน้ำกันฮะผัดใหม่วะ ไปให้เชฟเพิ่นเฮ็ดแม่นบ่โอ้ยตายละ
เชฟบ่อยู่เด้เฮา
อืม อืม
อ่าจำเป็น
จัดเองเลยแม่นบ่
แม่
เพิ่นว่าเชฟจำเป็น มันก็แซ่บอยู่ไดอืมอ้าว
บ่แซ่บมามื้อหน้าบ่ได้กินเลย
หยิบ <laughs> มามื้อหน้าบ่ได้กินเลยแม่นบ่
เคย
อืมๆๆเดี๋ยวหมู่เพื่อนถ้าหากว่าหมู่เพื่อน มีโอกาสได้มาน้ำตกตาดน้ำดีเนาะ
โดย
เออก็มาซิมอาหารแซ่บๆถ้าหากว่าอยากต้องการให้น้องเพิ่นนี่พาทัวร์ในบริเวณนี้ก็สามารถที่จะเอิ้นว่าเอิ้นใช้ได้
โดย โดยตัดให้
อ่าแต่เพิ่นอยู่เดะล่ะถ้าบ่อยู่ก็บ่ได้ <laughs>
มามาต้องถึกอ่ามื้อบ่พักเด้อ
อ่ามื้อบ่พัก ถ้าเพิ่นบ่อยู่ก็สิมีผู้อื่นนี่แหละพาเพิ่นทัวร์
<laughs> แม่น
เนาะหมู่เพื่อนก็ฝากไว้ว่าหากว่านับมานำทาน้ำตกตาดน้ำดีนี่บ่ควรพลาด
โดย โดย
มันก็สิม่วนคือข้าพเจ้ามื้อนี้แหละเอาอีกบ่อืมเออ
ค่อยกินเกลือตามหลัง
<laughs> กินเกลือตามหลังเอาหวะ
แม่
ว้าทุกคนมื้อนี้จะขอแนะนำสิ่งอำนวยความสะดวกของ เปอร์โย แรนแท็ก นั่นคือกล้องถอยหลัง กล้องถอยหลังนี่บ่ธรรมดา สามร้อยหกสิบ องศาคือกัน สังเกตจะเห็นได้ว่าตอนนี้อ่าล้อรถเนี่ยมันตรงเนาะข้างหน้าเห็นว่ามันล้อตรงระบาดนี้เราจะเห็นองค์ประกอบภายนอกทั้งก้ำขวาและก็ก้ำซ้ายก้ำขวานี่มันจะมีขั้นใด อันนี้เราบ่สามารถจะไปต่อได้ก้ำซ้ายนี่โล่งเจ้าบาดนี้ถ้าเราใส่เกียร์ถอยหลังบาดนี้เกียร์ถอยหลังปั๊บเส้นกะระยะและกล้องถอยหลังนี่จะขึ้นทันที และก็องศาต่างๆของล้อก็ที่บ่งบอกถึงทิศทางเราจะไป ถ้าเราอ่าออกไปแล้วเราจะทำการ <laughs> เลี้ยวขวาอ๋อจะเห็นว่าองศาล้อก็จะไปกำขวามือ และก็เส้นกะระยะต่างๆของกล้องถอยหลังก็จะบอกทิศทางที่จะไปนะปลอดภัยคือแนวนี้เอาก็ถอยเลยเจ้าเออมีความสะดวกบัดนี้เอาปลดเกียร์ครอบจะเดินหน้าบัดนี้กล้องก็จะสลับจากทางหลังมาเป็นทางหน้าเจ้าองศาล้อตอนนี้ถ้าได้คืนล้อเนาะมันก็ยังเป็นองศาล้อที่ทำการเลี้ยวไปทางขวาอยู่อ่ะเลี้ยวมากับซ้ายองศาล้อทั้งเบิดก็จะกลับคืนนี่คือความสะดวกและสิ่งที่เปอร์โยเรนเทคมีให้ สนับสนุนการเดินทางโดย